ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับกับช่วง Raccoon Gaming นะครับสายฟรีเล่นเกมไม่เติมเงิน สายเพลินเล่นมันเติมเป็นแสนนะครับอ่าวันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวความลับสุดยอดนะครับของผู้ที่จะทำการพิชิตโบลอสนะครับภายในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ สิบสอง นะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของกายหงิดนะครับที่เพื่อนๆชาวไทยรู้จักกันนะครับ ก็คือจะทำการรวมผนึกกำลังนะครับ เพื่อที่จะล้มเจ้าโบลอสกันแล้วนะครับ วันนี้ก็คือมากันพร้อมเลยนะครับ สมาชิกจากกิลด์กายหงิดนะครับ ทั้งหมด แปด ท่านด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะไปส่องดูว่าแต่ละคนใช้เซตอะไรบ้างทำ damage ได้พื้นฐานกันเท่าไหร่นะครับผม เอาครับ พร้อมแล้วนะครับ Defeat Boros Server สิบสอง นะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ Action อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ มาก็ตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี Raccoon Channel นะครับของผมเอง ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมารีวิวก่อนนะ รีวิวเจ้าตัวละครในกิลของกายหยิดที่ถูกส่งมาเป็นตัวแทนนะครับ เพื่อช่วยกิลแมทนะครับในการตีเจ้าโบลอสในวันพรุ่งนี้เช้านั่นเองนะครับผมก็นี่ครับมาแล้วนะครับก็ฟรึบสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็หนีไม่พ้นนะครับ ท่านกายหงิดคนเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเนี่ยได้ปั้นเจ้าตัวบิดคิงขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เป็นบิดคิงที่แบบพร้อมที่จะโจมตีโบลอสนะครับ ดูอุปกรณ์ของเขานะครับ เป็นแหวนเสือสี่ดาวแล้ว แล้วก็มีเซตไล่โจมตีนะครับ เซตของมาเฟียนั่นเองนะ แต่ว่าอุปกรณ์ยังยังไม่อัพขั้นสุดนะครับ เนื่องจากของครบเซตยังไม่มีนะครับ แต่ว่าการ์ด buff นะครับ ก็ที่เป็นที่แน่นอนเลยว่า นี่ครับ เน้นโจมตีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีอ่ามีตรงนี้ด้วยครับ การ์ด buff พิเศษ เพิ่มพลังโจมตีธรรมดา เป็นบวกโบนัส damage นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เซตนี้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ รับรองว่า damage สุดยอด ฝ่ายศัตรูเนี่ยโดน damage สาหัสนะ หรือว่าติดกระดูกแดงเนี่ยตัวละครฝ่ายศัตรูถูกโจมตีครั้งแรกนะ จะเสริม damage เข้าไปอีกครับ ห้าพันห้าร้อย จุดนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก สองพัน เนี่ย damage พื้นฐานของคุณกายหงิดเนี่ยครับ ก็แรงถึง สามแสนแปดหมื่น เลยนะครับ ถือว่ารุนแรงมาก แล้วก็ตัวแฟลชประกายแสงที่เขาปั้นสุดนะครับ ก็บวกเข้าไปอีกนะฮะ เป็น เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ห้าแสนหกหมื่น แล้วตอนนี้ แล้วก็เซตไล่โจมตีเต็มสุดๆไปเลยนะครับผม อย่างเงี้ยถ้ากายหงิดลองสลับเซตอะไรเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง damage นะครับ อาจจะมีไม้ตายสำหรับการเปลี่ยนเซตพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับลองไปดูแต่ว่าที่แน่วันนี้เขาสามารถทำ damage ได้แบบโบนัส damage จากการ ตีกองโจรข้างนอกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ย วันนี้ทำ damage ไปได้นะครับ ตกแล้ว ตาละประมาณ สามร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ เอ็ม ส่วน แล้วก็ส่วนของผมเองนะครับ อันนี้คือเราจะรีวิวเฉพาะของกิวกายหงิดนะครับผมเพื่อที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ของเรานะก็คือรีวิวสมาชิกกิวกายหงิดต่อไปนะครับก็เป็นคุณลุงนะครับ damage คุณลุงนะครับ ลุง เขาใช้ชื่อนามปากกานะครับ ในเกมว่าลุงยุทธนะครับ เพราะงั้นก็ยุทธไหนนะครับ ไปคิดกันเอาเองนะครับผมก็ สำหรับคนนี้นะก็มี damage นะครับนี่ เน้นเป็น ใช้ damage ของเจ้าหน้ากากหวานนะครับ แล้วก็เจ้าเสือ ไม่ใช่เสือนะครับ พูดผิดสิงโตบิดคิงเหมือนกันนะครับ นี่ damage สองแสนหก นะครับผม แล้วก็มีโกเกสึด้วย แล้วก็ตัวหน้ากากหวาน สองแสนห้าหมื่น คนนี้เขาก็ทำ damage ไปได้นะครับ อ่ารอบละ เอาเป็น damage คร่าวๆนะครับ รอบละ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม นะอ่า ส่วนของผมเองเนี่ย Raccoon Channel นะครับ วันนี้ก็มาโชว์ ความแปลกประหลาดนิดนึงครับ ตอนนี้ใช้ด็อกเตอร์จีนัสนะครับ ที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับ เข้ามาร่วมทีมตีบอสอาจจะดูแปลกนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยนะครับ ว่าทำไมผมถึงใช้เซต ตีเซตนี้นะ ตอนที่เราล้มโบลอสกันตอนวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ นี่ครับตัวหลักของผมเลยชูโรงก็คือตัวหน้ากากหวานนะครับผม ซึ่งมี damage ถึง สามแสนหกหมื่น นะครับ เก้าพัน แล้วก็ บิดคิงนะครับ ก็ damage ถึง ห้าแสน เลยครับ ก็ถือว่าเป็นตัวลูกรักตัวปั้นของผมเลยนะครับ ตัวบิดคิงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เฟสเซตมาเฟียนะครับ ใช้ damage ของบิดคิงเป็นหลักนะครับ ส่วนกาโร่ก็ ช่วยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซอมบี้แมนนะครับ ช่วยให้ติด สถานะกระดูกแดงนะครับ แล้วส่วนจักรพรรดิเด็กก็ช่วย boost damage นะครับทำให้ติดกระหน่ำนะครับ อ่า อันนี้ก็ผมทำ damage ได้รอบละ สองร้อย ห้าสิบ สองร้อย ประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านนะครับ ต่อรอบนะครับ อ่า ต่อไปเราไปดู อาร์ วัน นะครับ หรือช่อง Riser นั่นเอง สำหรับท่านนี้นะครับ เขาทำ damage ไปได้ turn ละ สองร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับ ซึ่งน้อยกว่าผมนิดหน่อย แต่ว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้ตามทันแล้ว พรุ่งนี้ถ้าเขาอัพของอัพดาวอาจจะสามารถแซงผมได้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับยังตามหลังผมอยู่นะครับ ก็ สำหรับคุณ อาร์ วัน นะครับ ก็เป็น damage นะครับ ของเจ้าตัวหน้ากากหวาน สองแสนหกหมื่น นะครับ ของด้วง สองแสนสองหมื่น นะครับ ซอมบี้แมนเป็น สามแสนสามหมื่น นะครับ แล้วก็ไม่มีการใช้บิดคิงนะในการเข้าร่วมทีม แต่ว่าใช้แฟลชประกายแสงนะครับ damage ถึง สี่แสนสองหมื่น เลยนะครับผม กาโร่ก็ใช้ย่อยนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับทำให้ damage ขึ้นมาเยอะมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นทีมฟอร์มของ อาร์ วัน นะครับ ที่เขาใช้ใน พี วี พี ด้วยนะครับผม คนต่อไปนะครับก็คือคุณ Dragon Ball นะครับ หรือว่าคุณบอลนั่นเองนะครับ ก็มี YouTube ด้วยนะครับ ก็สำหรับคุณบอลนะครับ ก็นี่ครับใช้ Top Tank นะครับ ในการป้องกันทีมในแนวหลังนะครับ แล้วก็มีใช้หน้ากากหวานเหมือนกันครับ damage เท่าไหร่เอ่ย damage สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม แล้วก็บิดคิง damage เท่าไหร่เอ่ย damage เท่าไหร่เอ่ยบิดคิง damage สองแสนห้าหมื่น นะครับผม ก็ใส่เซตมาเฟียครับ ไล่โจมตีเหมือนกันครับ ชวนต่อไปนะครับผม ก็ไปที่ อ๋อ เดี๋ยวก่อน ลืม report คุณดราก้อนบอลนะครับ ก็ทำ damage ได้ turn ละ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม นะครับ แล้วต่อไปก็กิวเราก็ไปที่ปุ๊บปุ๊บอ่ะ เราไปดูที่ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น นะครับ หรือว่า สิบ อันดับนั่นเองนะครับ เขาใช้อะไรบ้างนะครับ กับ damage ทีมถึง สิบ ล้านเลยนะ ก็เขาตีไปได้นะครับ รอบละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เอ็ม นะครับสำหรับคุณ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น นะครับ ตีไปได้รอบละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เอ็ม แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็ไปที่คุณโปเต้นะครับ ก็ตีไปได้รอบหนึ่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เอ็ม นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นคนสุดท้ายนั้นก็เป็นคุณโนอี้โนอี้นะ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะครับ ก็ตีไปได้ แปดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด เอ็ม นะครับ ก็คนนี้ก็จะไม่ถึง หนึ่งร้อย เอ็ม แต่ว่าเราคัดมาแล้วนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับ ก็รวมทั้งหมดนะครับ แปด คนนะครับ วันพรุ่งนี้นะเราก็จะมาโจมตีโบลอสกัน ซึ่งการโจมตีโบลอสเนี่ยครับ ก็ผมได้ทำคลิปรายละเอียดนะครับ ว่าสามารถเก็บตั๋วดองตั๋วกันยังไงกันบ้างนะครับ ไว้แล้วนะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในวิดีโอคลิปที่ผมทำลิงก์ไว้ข้างบน แต่ว่ามันจะมีข้อผิดพลาดบางส่วนนะครับ ซึ่งผมจะแก้พิมพ์ไว้ในใต้คลิปนั้นนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ลองไปดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ การตีบอสเราจะตีล้มได้ก่อน สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นหรือไม่นะครับ เราก็ต้องไปดูกันนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้าก็อาจจะ stream นะ หรือไม่ก็ผมอาจจะอัดคลิปไว้แล้วมา stream ตอนเย็นนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมตีโบลอสอย่างไรนะครับ แล้วก็ damage ของการตีโบลอสเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตเตรียมตัวไปตีโบลอสสำหรับวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ทุกๆท่านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แก่กิลไกนะทำ damage ได้สูงๆนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ วันนี้บ๊ายบาย สำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับ ตรงด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ จะมีปุ่มจอย คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ